สวัสดีครับจากสวนลุงหมู ป้าตุ้ย พันธุ์ไม้ครับผม เดี๋ยววันนี้ เปิดประมูล ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ครับ เดี๋ยวจะเปิดประมูลทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ต้นโตๆเป็นไม้เลี้ยงนะครับ เป็นไม้เลี้ยงนะครับผม อยู่ในเข่งนะครับ ก็เดี๋ยวครั้งนี้นะครับเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจนะครับ พันธุ์ยาวลิ้นจี่เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าแค่สตาร์ทเนี่ยนะครับ ที่สตาร์ทออกมาจากแปลงของเจ้าของสายพันธุ์เนี่ยนะครับก็ 1,300 บวกค่าส่งก็ 1,500 แล้วนะ ต้นนิดนึงนะครับ ครั้งนี้นะครับนี่คือต้นพันธุ์ยาวลิ้นจี่ที่ผมซื้อจากเจ้าของสายพันธุ์มานะครับแล้วก็ เอามาเลี้ยงนะครับเอามาทำแม่พันธุ์เพื่อ จัดจำหน่ายนะครับ ต้นนี้นี่ครับผมเลี้ยงไว้เนี่ย ก็ไม่ได้เอามาไม่ได้เรียกว่าต้นนี้ไม่ได้เอายอดมาทำพันธุ์เลยนะครับเลี้ยงไว้เก็บไว้นะครับตั้งใจว่าจะเลี้ยงให้ใหญ่เลย พอดีเรามีการย้ายโซนไม้เบญจพรรณแม่พันธุ์ต่างๆนะครับผมเห็นว่าต้นนี้ ลองดูซิว่าเพื่อนสมาชิกที่โทรสอบถามกันเยอะมากเนี่ยให้ความไว้วางใจและสนใจกันมากนะครับกับพันธุ์ทุเรียนยาวลิ้นจี่ต้นโตลูกต้นนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับยาวลิ้นจี่นะครับ ดูทรงใบครับยาวๆแบบนี้นะครับผม ยาวลิ้นจี่ครับ ใครสนใจนะครับผมบอกเลยครับว่าต้นนี้ผมทำแม่พันธุ์นะต้นนี้ผมเก็บไว้ทำแม่พันธุ์แต่ต้นนี้ผมยังไม่ได้ทำแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อ ผมจะประมูลนะครับผมจะเปิดประมูลที่ต้นละ เริ่มต้นนะครับที่ 15,000 บาท สำหรับยาวลิ้นจี่นะครับถ้าคุณอยากได้ต้นโตนะผมเปิดประมูลแค่ต้นเดียว ประมูลครั้งละ200บาทถ้าใครคิดว่าคุณสนใจคุณก็คอมเมนต์ ใส่ราคามาได้เลยครับใส่มาราคามาได้เลย จริงๆแล้วนะครับรุ่นนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่า เอาไว้ทำแม่พันธุ์นะครับไว้ทำแม่พันธุ์จริงๆแล้วถ้าผมเอามาทำแม่พันธุ์ผมได้หลายต้นนะ แต่ครั้งนี้นะครับเห็นเพื่อนสมาชิกบอกว่าโหผมอยากปลูกยาวลิ้นจี่ใหญ่ๆบ้างนะ นี่คือยาวลิ้นจี่ที่เราเลี้ยงไว้นะครับ นี่คือยาวลิ้นจี่ที่เราเลี้ยงไว้ แล้วคุณ เพื่อนสมาชิกท่านใดอยากปลูกต้นโตเลยนะบอกว่าผมอยากปลูกต้นโตเก็บไว้สะสมนะครับ จัดได้เลยครับอันนี้ไปทรงกิ่งข้างนะครับเพราะว่าตอนที่เริ่มได้มาก็เป็นกิ่งข้างนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับต้นสะอาดสะอ้านนะครับสมบูรณ์ กิ่งข้างข้อดีคือแต่งกิ่งน้อยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเนี่ยสักพักเนี่ยสังเกตว่า ตอนนี้เขาจะเริ่มหมุนละเขาจะเริ่มหมุนแล้วนะครับ เปิดประมูลกันนิดนึงเปิดประมูลกันนิดนึงก็เดี๋ยวเดินไกลๆกันนิดนึงนะครับว่ายังไงดี ว่ามีเพื่อนสมาชิกท่านไหนสนใจกันบ้างไหมนะครับ นี่นะโหผมต้องเดินไกลมากนะเนี่ยผมจะเห็นต้นทั้งต้นนะครับ กับพันยาวลิ้นจี่ นะครับ ก็ประมูลกันไปนะครับประมูลกันไปสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ สนใจนะครับ ไม้ที่เรียกว่าระบบรากสมบูรณ์นะครับระบบรากสมบูรณ์นะครับเลี้ยงไม้แสงจัดนะครับ ไอ้ปลูกในบ้านเนี่ยก็ปลูกได้เลยนะ ผ่าเข่งก็ปลูกได้เลยนะครับ สมบูรณ์แล้วกับพันธุ์ทุเรียนยาวลิ้นจี่ ทุเรียน เบตงนะครับ ที่ลูกกิโลละ 2,000 ถึง 2,500 บาท ปีที่แล้วเราซื้อยาวลิ้นจี่มากินแล้วก็มาให้เพื่อนสมาชิกดูในการรีวิว ลูกนั้น5กิโลตกที่ 10,000 บาทครับ ยาวลิ้นจี่เรากินลูกเดียว 10,000 นะ เขาขายลูกเดียว 10,000 นะครับถ้าต้นมันโตแล้วคิดดูสิครับว่า ถ้าต้นมันโตขายต้นละ50ลูกเอาแค่ลูกละเอาลูกละ5โลก็พอนะ ลูกละหมื่นนะ50ลูกเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นพันธุ์ที่ผมเปิดที่ 15,000 เนี่ยถือว่าไม่แพงนะครับแล้วก็ ยาวลิ้นจี่จะเลี้ยงนานนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลี้ยงถึงระยะจุดนี้แล้วเนี่ยแล้วก็เลี้ยงแบบระบบรากสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะครับ ก็มันก็จะต้องมีเจ้าของถ้ามันไม่มีเจ้าของผมก็เลี้ยงต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะใหญ่ขึ้นถ้ามันใหญ่ขึ้นราคามันก็จะสูงขึ้นตาม ราคาตั้งต้นในตลาดที่ยาวลิ้นจี่มาสตาร์ตตอนขายนะครับ สตาร์ตตอนขายทุกท่านรู้อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นคนที่ปลูกทุเรียนยาวลิ้นจี่ก็คือ 1,300 บวกค่าส่งอีกก็ 1,500 นะครับต่อต้นนะครับ สตาร์ทมันก็ 1,500 แล้วครับต้นนิดเดียวนะครับตอนที่ผมซื้อมาแรกๆนะครับ แต่ครั้งนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะเริ่มปลูกมันเลย อยากจะได้ใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ระบบรากสมบูรณ์ ต้นนี้ครับมีเพียงต้นเดียวที่ผมจะจัดจำหน่ายได้เพราะว่าต้นอื่นเนี่ยผมไว้ทำแม่พันธุ์ ต้นอื่นผมไว้ทำแม่พันธุ์นะครับต้นนี้ผมยังไม่ได้ย่อย ต้นนี้ผมยังไม่ได้ย่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อสมาชิกที่ คุณสนใจจริงๆนะ ที่คุณสนใจจริงๆนะครับ คุณประมูลได้เลยนะครับประมูลได้เลยถ้า คิดว่าจะใส่ราคานะครับคิดว่าจะใส่ราคา ขายความใหญ่ครับขายความเป็นทรงพุ่มกว้างอย่างนี้นะครับ พันยาวลิ้นจี่ สมบูรณ์หมดแล้วนะครับ หนักมาก หนักมากนะครับ ดูใบก็ได้นะครับดูใบ นี่นะครับ สมบูรณ์จริงๆนะครับสมบูรณ์จริงๆ สนใจ เปิดประมูลครับเปิดประมูลก็ถ้าคุณสนใจผมสตาร์ทที่ 15,000 นะครับ ก็คุณก็ใส่เลยว่าเพราะผมสตาร์ทที่ เริ่มที่แบบ15,400 15,600อะไรเงี้ยครับเป็นเลขคู่กันไปครับ ถ้าสนใจก็จัดได้เลย สตาร์ทที่ 15,000 สตาร์ทประมูลที่ 15,000 สตาร์ทประมูลที่ 15,000 ครับ สตาร์ทประมูลที่ 15,000 นะครับสตาร์ทประมูลที่ 15,000 ผมขายประมูลนี้นะครับเป็น ให้กับเพื่อนสมาชิกที่ สนใจนะครับ 15,000 ถ้าสนใจ มากกว่านี้ก็ไปเลยครับ 15,200 ประมูลเพิ่มอีก 15,400 16,000 ว่าไปเลยนะครับ ว่าไปเลย ผมสตาร์ทที่ 15,000 ครับ คือต้องบอกว่าถ้าไม่มีคนสนใจ ไม่มีคนประมูลผมเลี้ยงต่อเท่านั้นเองครับ เพราะว่าเป็นต้นที่ผมไว้ทำแม่พันธุ์อยู่แล้วนะครับเราไม่ได้รีบ แต่ครั้งนี้นะครับผมเปิดประมูลนะครับเพราะว่าผมเห็นว่าต้นนี้เรายังไม่ได้ย่อย ต้นนี้เรายังไม่ได้ย่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมกำลังจะย้ายโซนไปเลี้ยงเนี่ยอีกที่หนึ่งเป็นแปลงด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะโตไปเรื่อยโตไปเรื่อยมันขยับไปเรื่อยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเบญจพรรณเราไว้ทำแม่พันธุ์เอาไว้เสียบยอดเนี่ยนะครับ ต้นจะใหญ่มากครับต้นจะใหญ่ใหญ่ไปเรื่อยนะครับเพราะว่าเป็นสายพันธุ์เป็นต้นพันธุ์ที่ไม่ได้เน้นขาย นะครับเป็นเน้นทำพันธุ์นะครับ เอาไว้เสียบยอดต่อ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจในราคานี้นะครับ บอกเลยว่าไม่แพง เลี้ยงนานนะครับกว่าจะได้ขนาดนี้สำหรับยาวลิ้นจี่ที่ตอนซื้อมาได้ประมาณแค่ ไม่ถึง 6-7 ใบไม่ถึง 6-7 ใบ กิ่งก็เล็กกว่านิ้วก้อยผมนะครับตอนที่ได้มา ตอนนี้โตแล้วนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่ ระบบรากเนี่ยสมบูรณ์แล้วนะครับ ถือว่าไม่แพงครับถือว่าไม่แพง เพราะว่าเราต้องเลี้ยงเฟ้นแล้วก็บำรุงเขาอย่างดีครับเพราะว่าเราเลี้ยงเขามาเป็นแม่พันธุ์ เลี้ยงเขามาทำแม่พันธุ์ต่อนะครับ เอาไว้ต่อยอด ใครที่สนใจ ผมจะไลฟ์นี้นะครับเวลาที่ผมประมูลก็คือ พรุ่งนี้แล้วกันนะครับพรุ่งนี้ก่อนเที่ยง พรุ่งนี้ก่อนตอนเที่ยง ลองตัดสินใจดูครับถ้าคุณเห็นไลฟ์นี้คุณยังไม่ได้ดูไลฟ์นี้แล้วคุณเพิ่งมาเห็นคลิปวิดีโอไลฟ์นี้นะครับผมจะใส่ใน YouTube Channel ด้วยแล้วผมจะใส่เบอร์ติดต่อ นะครับเดี๋ยวก็มาคอมเมนต์กัน พรุ่งนี้ก่อนเที่ยง ก่อน 12 นาฬิกานะครับ ถ้ามีเจ้าของ ขายครับ ถ้าไม่มีเจ้าของผมเลี้ยงต่อ แต่ผมกำลังบอกว่านี่คือต้นแม่พันธุ์ที่เราทำจริงๆเราซื้อมาต่อยอดมาเลี้ยงจริงๆครับ ต้นนี้ผมยังไม่ได้ย่อย เพราะฉะนั้นคุณจะได้ไปเต็มๆ 100% สมบูรณ์แน่นอนครับ กับพันยาวลิ้นจี่เปิดประมูลที่ 15,000 คุณประมูลครั้งละ200 15,200 15,400 15,600 11,000 11,200แล้วแต่คุณจะประมูลคุณเลือกเอาว่า คุณจะสู้ที่เท่าไหร่แล้วก็มีเพื่อนสมาชิกสู้อยู่แล้วที่เท่าไหร่นะครับ พรุ่งนี้เที่ยง เดี๋ยวเรามาคุยกันเพราะโพสต์นี้ผมไลฟ์เสร็จผมจะลงโฆษณาด้วย โปรโมทแค่1วันเท่านั้น ถึงก่อนเที่ยงนะครับแล้วค่อยไปลง YouTube ด้วย เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับก็อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมว สนใจประมูลได้ครับ จบไลฟ์แล้วครับ ให้ดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่ง ชัดๆโคน กบดินสมบูรณ์นะครับยาวลิ้นจี่ โคนประมาณนี้ครับ โคนประมาณนี้แข็งแกร่งแล้วนะครับแข็งแกร่งแล้ว กิ่งก้านสมบูรณ์แข็งแรง นี่นะครับ ใบสมบูรณ์ ยาวลิ้นจี่ทุเรียนเบตง ที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราซื้อพันธุ์มาทำแม่พันธุ์ครับ กับต้นนี้ ที่ยังไม่ได้เคยย่อยเลย จะเปิดประมูลให้ครับถ้ามีเจ้าของ ซื้อไปครับถ้าไม่มีเจ้าของเลี้ยงต่อเท่านั้นเอง สวัสดีครับทุกท่าน แล้วพบกันครั้งหน้าครับ ไลฟ์นี้ประมูลนี้จบที่เที่ยงพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ